จากโคราชนะครับ ตอนนี้ผมจะส่ง 300L 300L ตัวใหม่ป้ายแดง ขึ้นไปพี่ต้อมทำการ turn pro อัปเกรดนะครับผม turn pro อัปเกรดจัดทรงนะครับ เดี๋ยวส่งไปทำที่เชียงใหม่ครับรถเพิ่งรับมาเมื่อวานนี้ป้ายแดงเลย เดี๋ยวส่งขึ้นไป ผมขับกับร้าน นอนนำโชคชัยภูมิครับสเต็ป191ของชัยภูมิ ตัวนี้เป็น L 300จะไป turn pro ที่เชียงใหม่จะขึ้นไปรับรถที่เชียงใหม่หลังปีใหม่นะครับ นี่เป็นรถป้ายแดงครับผมฟังเสียงเครื่องครับ เดิมๆเลย เดี๋ยวหลังจากมาทำแล้วลองมาติดตามดูนะผมเดี๋ยวไปเจอที่เชียงใหม่แล้วไปขับอยู่ที่เชียงใหม่กันนะครับผมหลังปีใหม่เลย หลังปีใหม่เดี๋ยวเจอกันกับร้านนอนำโชค เจอกับอนำโชคนะครับ แล้วก็พี่ต้อมนะครับทีมงานพี่ต้อม เดี๋ยวเจอกันหลังปีใหม่นะครับผมทุกคนขอบคุณครับ
TKD Andoro Thailand.